ฟาดเคราะห์ใหญ่ก่อนรับปีใหม่สำหรับผู้บริหารหนุ่มไฟแรงเจ้าของค่ายโตเกียวมิว
โอ้ยอิหยัง กำลังดัง
พี่น้อง
สิก
ถึงภูเขา
และผู้บริหารหมอลำอีสานนครศิลป์
เปิดไฟอะไรแต่พอเห็น
อย่างผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์
มันดับบอก
ประสบอุบัติเหตุรถยนต์พาหนะถูกกวางชนที่อุทยานน้ำหนาวจังหวัดเพชรบูรณ์
ตามกวางอ่ะโอ้โห
ระหว่างการเดินทางกลับจากการเล่นคอนเสิร์ต ที่จังหวัดกำแพงเพชรเมื่อช่วงค่ำคืนที่ผ่านมา
ดูห้างข้างนู้น แล้วมันตัวใหญ่มาก
ทำให้แฟนคลับตกอกตกใจกันยกใหญ่
ตัวสูงเกือบเท่ารถอ่ะ
โดยความเสียหายของรถประเมินเบื้องต้นต้องส่ง
ที่เดียว
ลงนั่งรถนะ
เข้าอู่ซ่อมยาวนานถึง 2 เดือน
มันอยู่ข้างในใช่ไหมนี่
อีกหนึ่งผู้ประสบเหตุในเหตุการณ์นะครับก็คือนัตตี้ศรีอีสานเพื่อนซี้ของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์
มันไปทั้งแผงเลยจ้ะรู้สึก แต่นึกว่ามัน ยังไม่หลับเลยแล้วก็แบบว่า
และทำหน้าที่เป็นพลขับต้องขอ
ได้ยินเสียงตึ้ง
มันเป็นช่วงลงเขาพอดีไงมันไหล
ชื่นชมในการมีสติ
กวางใช่ไหม
และควบคุมรถจนไม่เกิดเหตุการณ์
ตัวใหญ่มากไม่รู้ว่า
เพราะว่ากวางกับที่ตรงนี่
ร้ายแรงถึงแก่ชีวิต
ไม่รู้ว่าเป็นยังไงบ้าง
และสามารถที่จะประคองรถนะครับเดินทาง
แม้แต่ว่ามันมีกล้องวงจรหน้ารถอยู่
ได้อย่างปลอดภัยสามารถถึงจุดหมายที่สำนักงานโตเกียวมิวสิกจังหวัดขอนแก่นได้นะครับ
เปิดเบิ่ง เบิ่งบ่ได้ ป๊าดมุนเอเล่เลย
มันติดตรงไหนแม่มัน
ด้วยระยะทางมากกว่า 100
ว่าอาร์ต
แล้วเราจะไปไงต่อเนี่ยไปไง
กิโลนะครับ และสมาชิกที่ร่วมเดินทาง
ไป
มันก็ต้องไปก่อนอ่ะ
ทั้งหมดนะครับปลอดภัยทุกคนนะครับไปรับชมคลิปเหตุการณ์นะครับจากทางเพจผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ไปรับชมพร้อมกันเลยครับ
เข้าเมืองนี่แหละเข้าขอนแก่นนี่แหละ แล้วค่อยเอารถ ไปขอนแก่นไปก่อน
ไปได้ไงก็กัน
ตรงนั้นล่ะหม้อน้ำ
ไปมาได้ไกลก็กัน
ไปขอนแก่นนะ
ไปขอนแก่นอีก150 โล
ที่มีตำกวาง เขาบอกพังพี่เนี่ยมันแบบบักคักเลย
ที่เดี๋ยวดูประตูด้านพี่เดียวสิ
ข้างในมันข้างในอันนั้นมันทำไม่ได้เลยอ่ะมันเปิดไม่ได้เลย
เจ้าเรียนเท่าใด
แม่แซมได้ไหม
80
พี่อ่ะ อ๋อ
ตอนชนอะ
ใช่อยู่ในเด้อ
ตอนชนอะ80เอง
เพราะเป็นทางลงมันเป็นทางลงพอดี
เจ้าขี่กลับไปเบิ่งบ่
เห็นตอนที่เราเฮ้ยไปปึ้ง
มันตัวใหญ่ปานนั้นบ่
มันมีขนเนาะมัน
เด่น สูงซ้ำเนี่ยกวางเมื่อกี้
กวางมา
แต่กูยังเห็นอยู่เห็นอันนี้มันอยู่
อืม
เห็นแป๊บหนึ่งแล้วมันตอน
แต่ว่า
หนาว
นั้นแต่มันลงคือแบบมันเกาบอก มันก็ถอยสิ
มันล้มมันล้ม
มันตัวยังเตือบได้นี่กันจะเป็นแบบนี้นะ
มันล้มเลยอ่ะ
เออมันตัวบักใหญ่เดะนี่ผมนึกว่าสิตัวน้อยๆตัวหยัง
ไม่หนาว
กับเบื้องตรงนั้นเป็นขนเป็นหยังติดออก
อืม
เนี่ย มันมีขนมันก็มีอะไร
ทางมันแบบ
ป๊าดมุนเบิดเลย
สัตว์ป่า คือ
กุยให้
อันนี้มันพี่ปกติไหมดูเอาไฟส่องหน่อยมันโดนน้องตรงไหนไหม
ไม่โดน
ก็ได้หมดแผงเลยแล้ว
หนาว
มันเราบ่เรามองข้างมัน
ไม่มองนะไม่โดนอะไรใช่ไหม
เบิบเลย
ดับรถก่อนไหม
มีแต่ไฟ
เอาตัวใหญ่บักคักเลย
เบิ้งเปิดเบิ้งอย่างบอกที่มันเปิดอะไรทาง
มันเปิดได้อยู่แต่มันไม่โดนอะไรมัน
เปิดบ่ได้ ถ้าเปิดมันสิปิดบ่ได้อยู่เดะ
ส่วนนั้นมันอยู่ข้างในหมดเลย ไฟแตก
เขาได้โชว์อย่างแม่แซมมันโชว์จออะไรไหม
แม่กระจกลงหน่อย
ได้บอก
เปิดบ่ได้เด้นี่
มันโซ่จ่ออย่างบ่ เยี่ยมเรื่องนักอย่างบ่
แม่แซมก็ต้องออกทางพุ่นเด้นี่
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ได้โชว์จอเครื่องอะไรอย่างเงี้ย
ฉันไม่นั่งกันนะก่อน
ประตูปิดได้ไหมเนี่ย
เปิดบ่ได้
โอ้ย
ป๊าด
ใครอยากเห็นสร้าง กูถามดู
อันนี้เห็นกวาง
มึงตามกวางมึงเห็นทำไมตามสร้างกูไม่เชียร์พิจภาพเลย อุ้ย
ปัดมันต้องตัวใหญ่คักนะ
อันนี้เก็บเอาไว้ในรถใหม่เอาไปข้างหลังเปิดท้ายเอาไว้
โอเค
อันนี้มันก็จะหลุดแล้วนี่
ว่าก็ว่าอยู่ก็เตะแห้งแท้
ป๊าดคันตำ
ถ้าเป็นหลักฐานน้ำประทาประกันมันแบบนี้
ถ้าตำกลางลำอ่ะเราอาจจะได้จอดตรงนั้นเลย มันแลนมาข้างๆเลยคือ
มันบิด
มันหวีดพอดีอ่ะ
บิดเลยโน
โอ้ยไอ้ก็เขียนบอล
เดี๋ยวเอาชิ้นที่มันแตกอ่ะเดี๋ยวขนออกให้หมดก่อน
แมน โอเคพี่น้องโอ้เราเดินทางไปกะที่ไปจอดที่มันไกลสุดแหละครับพี่น้องแต่ใครอยู่เมืองมีงานคำ สิไปอุดรเนี่ยนี่
มาเด้อฝนตก
นัว แต่เนี่ย ไม่เป็นไรแล้วหรอกคนไม่เป็นไรก็ไม่เป็นไรแล้วนะครับผมอัปเดตข่าวสารเนาะ
ดีกว่าดีกว่าเจอแรงกว่านี้ดีกว่า
ตอนแรกอะเที่ยวมอไซค์มึงเล่นเหมือนมอไซค์เดี๋ยวจะกระดูกวะมันทำแห้งปะนี่ อยู่บนภูเขาอันนี้เขาอะไรนี่
น้ำหนาว
อ้าวไม่มองเขามาจอดบ้าง
เออให้มาจอด
ไม่อันนี้อุทยานน้ำหนาวเลยนี่
ใกล้ๆกันกับที่จอดเบนซ์อะ
โอเค
น้ำหนาว
ฮอดออฟฟิศโตเกียวแล้วพี่น้อง เดินทางมาเบื่นมาจนมาสุดทาง ฮอดบ้านอยู่พี่น้อง ถึงบ้านอยู่นะครับ โชเฟอร์ไงบ้างครับ
ตอนนี้ก็ ไปเคลียร์ประกันนะครับผม
อ้วนนี่เบี้ยวเลย
โค้ง
นางเพิ่งขึ้นมาจาก
ถึงฮอดแล้ว ถึงออฟฟิศโตเกียวมิวสิกแล้ว
บ่อโคลนแน่เลยอ่ะ
ทักว่าน้องแบบ
เราเพิ่งขึ้นมาจากบ่อโคลนแน่เลยเนี่ย
มันมานไหม มันชุบมันมานเลย
ใช่
เข้าไป เข้า ประกันนะครับ ครับพี่น้องป้องไปสุขุสุขคนรถกับห้างเขาว่าให้จอดรถ2 เดือนพะนะ ก็เลยว่า รถต้องจอดซ่อม2 เดือนเมื่อนี้จะไปงานอยู่อุดรพี่น้องก็ต้องยืมรถอุ้ยไอไปก่อน มานั่งคิดนั่งชวนว่าโอ้รถเตารถ2 เดือนเลยเนาะว่านั่นดอก เพราะรถเรารถออกงานมันต้องเป็นรถตู้เท่านั้นเพราะเสื้อผ้าหน้าแพรการพักผ่อนมันสำคัญ ก็แล้วว่า1เซา2ซื้อไหม แต่ว่า มันก็ไม่ได้เป็นอย่างแหมอีก2 เดือนมันก็สิได้ขึ้นนึกก็แหม เสียดายอยู่แต่ว่ากับ มื้อนี้ไปรถเก๋งพี่น้อง ดูว่าท่านี้
นั่งง่ายแบบ
งานอย่างก่อนงานพระได้หรอ
อัดปลากระป๋องมานี่
เป็นสาย เนี่ย
แม่แซมเป็นพลขับวันนี้พี่นัท
มื้อนี้ยืมรถอุ้ยอ้ายก่อนพี่น้องเพราะว่า รถเขามัน2 เดือนอ่ะเขาให้สอบมาพี่น้อง ป้ามาขึ้นในมานั่งทบทวนเนาะเบิ่งในกล่องเนาะทำหน้าที่แบบว่า
ใช่
เขาป้านะเขาก็เหลือแต่กระดูกด้วย
ดีนะที่ไม่หัก
พัสดุคุณมีขามาแล้ว
เอาเสียงหลัง
ฝาก ขาด้วย
ไปงานคอนเสิร์ตรถแห่พี่น้องมือคอนเสิร์ต งานกินเลี้ยงภายในของบริษัทที่อุดรธานีนะครับ
บักตูมตาม Channel นะครับ ก็ขอส่งความห่วงใยมายังทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์พร้อมกับบุคลากรในวงทุกคนให้นับจากนี้นะครับ ทุกเส้นทางเกิดความปลอดภัย ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ สวัสดีครับ